ชาญชนหรือว่าโค้ชชานซี่นะครับ ตระกูลนี้ก็จะร่ำรวยแน่นอนนะครับชานซี่ลงท้ายด้วยซี่นะครับทีมนี้นะโอ้ยิ่งใหญ่มากนะครับก็สุดยอดจริงๆครับก็ขอบคุณนะครับ upline สายบนนะครับท่านบอสสวง นะครับท่านผู้บริหาร จี เอส เก้าสิบห้า ทุกท่านนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับทุกท่านครับวันนี้นะฮะวันนี้สุดยอดมากๆเลยนะครับผู้หญิงเก่งของเรานะครับนะต้องขอบคุณจริงๆเลยนะครับนะท่านบอสกิฟหรือว่าโค้ชกิฟซี่ของพวกเรานะครับนะที่เปิดโอกาสให้กับผมได้รู้จักธุรกิจ OxCash นะฮะโอ้โหสุดยอดมากๆนะฮะขออนุญาตขอบคุณอีกครั้งหนึ่งจริงๆนะครับวันนี้แน่นอนครับเราเห็นผลลัพธ์ของท่านนะครับ ตามมาหนึ่งปีนะครับ ก็เลยตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจ OxCash นะครับโดยเฉพาะในงานวันที่สี่ที่ผ่านมานะครับทุกท่านครับโอ้โหมันเป็นอะไรที่ว้าวมากๆเลยนะครับ ห้าพัน กว่าคนนะครับโอ้โหในอดีตเราเคยอยู่อยู่ตรงนั้นมาก่อนนะครับแต่วันนี้เห็น แม่กิฟซี่ของเรานะครับประสบความสำเร็จนะครับเป็นระดับระดับสองของโลกนะครับ Crown President โอ้โหมันเป็นอะไรที่ผมยิ่งทำให้ผมตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับและวันนั้นก็ตัดสินใจเปิดรหัสนะครับเปิดตะกร้าทันทีนะครับทุกท่านครับวันนี้นะทำไมต้องเป็น OxCash นะครับแน่นอนครับ เราจะหาเงินทั้งทีเนี่ยในระยะเวลาอันสั้นหนึ่งปีสองปีสิบ ยี่สิบล้านนะครับมันไม่มีที่ไหนหรอกครับนอกจากธุรกิจ OxCash นะครับเราอยู่ในภาคของ Product ภาคสินค้ามาหลายปีทีเดียวนะครับเรายังทำไม่ได้ขนาดนี้เลยกว่าจะได้เงินล้านนะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ครับทุกท่านครับต้องใช้คนเท่าไหร่ต้องใช้เม็ดเงินมหาศาลนะครับในการทำทีมเพราะฉะนั้นนะครับผมตัดสินใจผมเห็นแล้วว่าธุรกิจ OxCash เนี่ยมันสามารถทำให้ หลายๆท่านประสบความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะที่ผ่านมาเนี่ยในงานนะครับผมเห็นมนุษย์เงินล้านนะครับเป็นร้อยๆท่านเลยนะครับโอ้โหไม่ธรรมดานะครับหลักแสนนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับแล้วก็มีแรงบันดาลใจว่าเราจะต้องเป็นหนึ่งในนั้นได้แน่นอนนะครับก็สุดยอดจริงๆนะครับผมมีหลักคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าทำไมถึงตัดสินใจหนึ่งผลลัพธ์ต้องชัดเจนสองกินวันนี้ครับทุกท่านครับไม่ได้กินวันหน้านะครับถ้าเราทำเต็มที่นะครับทุกสิ่งอย่างนะครับในระบบของ OxCash นะครับสามารถ เนรมิตได้เลยนะครับ Active เรียบร้อยแนะนำคนเยอะๆได้เงินเยอะๆถอนได้เลยนะครับทุกท่านครับโอ้โหนี่มันว้าวจริงๆนะครับไม่ต้องรอห้าวันเจ็ดวันสิบวันนะครับทุกท่านเหมือนเหมือนเหมือนในอดีตที่ผ่านมาแต่วันนี้ในแพลตฟอร์มหรือว่าธุรกิจของ OxCash นะครับ สามารถทำเงินเป็นวินาที real time ได้เลยนะครับไม่ธรรมดาไม่ต้องตื้อง้อขอขายสินค้าแล้วนะครับวันนี้ เรามีหน้าที่ไปบอกต่อไปแนะนำเพื่อนๆญาติคนที่รู้จักคนที่อยากรวยคนที่มี mindset หรือว่าคิดเหมือนเราอยากรวยเหมือนเรารวยแบบเร็วๆนะครับต้อง เชิญและก็ชวนเข้ามาธุรกิจ OxCASH แน่นอนนะครับผมไปเชิญเพื่อนหลายๆคนก็มีปฏิเสธนะครับเพราะเขายังไม่รู้จักแล้วผมก็ไปเชิญคนที่เคยทำ OxCASH อยู่แล้วและถ้าหยุดไปแล้วเลิกไปแล้วล้มไปแล้วกลับมาใหม่นะครับคุณรู้จักมากน้อยขนาดไหนในธุรกิจ OxCASH เขาบอกว่ารู้ OxCASH คุณได้แค่เงินแสนแต่ถ้าคุณรู้แผนจริงๆลึกๆจริงๆนะคุณได้เงินล้านแน่นอนในธุรกิจของ OxCASH นะครับวันนี้ก็โอ้สุดยอดมากนะครับขอบคุณผู้ที่เปิดโอกาสจริงๆนะครับอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สามเลยนะสุดยอดจริงๆนะครับวันนี้ก็ได้ได้ใช้วิธีการนะครับ copy การทำงานของท่านนะครับของของแม่กิฟซี่ของเราท่านทำอย่างไรท่านถึงประสบความสำเร็จแบบรวดเร็วขนาดนั้นนะครับทุกท่านครับหนึ่งปีสิบห้าล้านเนี่ยทุกท่านว่ามีที่ไหนครับในโลกใบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับสัมผัสได้ชัดเจนตรวจสอบได้ที่มาที่ไปโอ้โหนี่แหละครับวันนี้ผมก็ตามท่านเลยนะครับท่านตีตั๋วไป มาเลเซียผมขอขอท่านเลยนะครับท่านต้องต้องยกเลิกเลยต้องแคนเซิลช่วยผมนะฮะ ที่จะจัดงานที่พาทีมเข้ามาที่หนองคายนะครับและวันนี้เราก็มีโอกาสได้เชิญพี่น้องนะครับจากทางสปป.ลาวมาร่วมงานด้วยนะครับก็เป็นอะไรที่ว้าวสุดๆนะครับทุกท่านครับท่านใดที่ยังลังเลยังไม่ตัดสินใจนะครับนะไม่ต้องคิดนะครับ ไม่มีตังค์ หาวิธี ไม่มีวิธีนะครับปรึกษาคนที่เขามีวิธีแล้วท่านจะเข้าสู่ระบบของ OxCASH แล้วให้ท่านเรียนรู้ลงมือทำเรียนรู้ให้เข้าใจนะครับ ว่าเขาทำยังไงถึงประสบความสำเร็จได้รวดเร็วขนาดนี้กระเป๋ามีหรือยังทำเป็นหรือยังนะครับนะโอนเหรียญเป็นหรือยังโอนไปไหนโอนอย่างไรเข้าใจหรือยังถ้าไม่เข้าใจต้องเรียนรู้ทำไมต้องเรียนรู้ให้เร็วที่สุดเหตุผลก็คือว่าท่านจะต้องไปเชิญคนที่ท่านรักเข้าสู่ธุรกิจ OxCASH ท่านจะต้องทำให้เขาเห็นว่าท่านเป็นมืออาชีพในธุรกิจ OxCASH จริงๆนั่นแหละครับเขาที่ตัดสินใจทำกับท่านถูกไหมครับติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกครับพี่น้องถ้าติดกระดุมเม็ดแรกถูกต้องแล้วแน่นอนครับเม็ดสองเม็ดสามครับ มันจะตามมานะครับเหมือนการทำธุรกิจนะครับ upline เราประสบความสำเร็จอย่างไรเราก็ก๊อปปี้นั่นแหละครับ ก๊อปปี้วิธีการทำงานของท่านเลยเขาเขาบอกว่า no meeting no success นี่แหละครับวันนี้เราทำคู่ขนานนะครับทุกท่านครับทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ท่านใดที่เก่งออฟไลน์นะครับเชิญเข้ามานะครับ อธิบายเรื่อง OxCASH ให้เขาเข้าใจให้ได้ท่านใดที่ ไม่เก่งเรื่องของ เก่งเรื่องของออนไลน์ก็ใช้ออนไลน์นะครับให้คู่ขนานกันไปเลยนะครับทุกท่านครับวันนี้โอกาสนะครับเหมือนไอติม เราเปิดโอกาสให้หลาย ๆ ท่านนะครับ ไม่กินมันก็ละลาย ก็เป็นเรื่องปกติ แต่วันนี้ถ้าทุกท่านนะครับ ทั้งใหม่และเก่าและที่ยังลังเลและไม่ตัดสินใจนะครับ ทุกท่านครับ ถ้าเห็นธุรกิจออแคทถ้าท่านตัดสินใจแล้วลงมือทำทำจริง ๆ นะครับทำให้สุดชีวิตเลยนะครับ อันเนี้ยท่านมีโอกาสสำเร็จแน่นอนนะครับ หลายหลายท่านนะครับ เหมือนกับที่ขึ้นตำแหน่งสูงๆนะครับ ตั้งแต่ diamond ขึ้นไปเนี่ยเยอะแยะมากมายที่ท่านประสบความสำเร็จเป็นหนี้เป็นสินมาเยอะแยะทำไมใช้ระยะเวลาแค่ปีกว่าๆท่านสามารถเคลียร์ทั้งหมดได้หมดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ธุรกิจออแคทนี่แหละครับให้ได้ให้ได้จริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นผมมีเป้าหมายชัดเจนมากนะครับ วันนี้ธุรกิจออแคทคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับผมนะฮะหลายๆท่านอาจจะลังเล ผมไม่ลังเลนะครับ วันนี้เราเห็นแล้วเราสัมผัสแล้ว เพราะฉะนั้นลงมือทำครับทุกท่านครับนะ เราไม่ชวนคนอื่นก็ชวน เขาไม่ชวน เขาก็มาชวนเรา ขนาดผมประกาศตัวว่าทำออแคทอยู่แล้ว ยังมีคนโทรมาชวนผมทำออแคทหรือยังทำออแคทยังผมบอกทำแล้วครับทำแล้วครับกำลังจะขึ้นตะกร้าสิบครับพี่น้อง โอ้โหนี่มันสุดยอด ผมบอกว่า โอเค ในไทม์ไลน์ผมทุกสิ่งอย่างนะครับ ตอนนี้มันจะเป็นแพลตฟอร์มของ OxCash ทั้งหมดเลยนะครับ ประกาศให้ชาวโลกรู้เลย ประกาศให้เพื่อนรู้เลยว่าวันนี้นะคุณไม่ต้องมาชวนผมไปทำค่ายอื่นแล้ว คุณต้องชวนคุณต้องมาทำออแคทกับผมเท่านั้น โอเคไหม นี่ครับทำให้มันสุดชีวิตเลยครับ วันนี้ครับทานข้าวมื้อเดียวก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรารวยแล้วค่อยทานแบบดีๆก็ได้ นี่นะครับ มันเป็นโอกาสครับทุกท่านครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับ โอกาสมีไม่บ่อยนะครับ ทุกๆหนึ่งทศวรรษทุกๆสิบปี มันจะมีโอกาสดีๆกลับเข้ามา วันนี้เห็นแล้วนะครับ ออแคทนะครับ ยังจ่ายผลประโยชน์ตรงเวลาเป๊ะเลยนะครับ ไม่มีแบบบิด แต่แพลตฟอร์มอื่นเป็นไงฮะสามเดือนหกเดือนเป็นไงครับ เราพาพี่น้องไปเสียหายเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้เราพากลับมาทำที่ออแคทผมก็เชื่อมั่นว่าทุกคนต้องประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ ทุกท่านครับ ขอบคุณผู้แนะนำอีกครั้งหนึ่งขอบคุณ upline บนๆนะครับ ขอบคุณพี่น้อง downline sideline ทุกท่านนะครับนะ สำหรับธุรกิจออแคทสำหรับผมนะ วันนี้มันโคตรว้าวเลยพี่น้องนะโอเคครับ เอ็ม ซี ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันหน้า เจอกันทุกวันยิ่งดีครับ โอเคครับผมคืนมาให้ เอ็ม ซี ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณ